ตอนนี้นะครับ บ่าวรัฐก็เดินทางมานะครับมาถึง ผาแต้มแล้วนะครับจุดลานจอดรถนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ แต่คงความเป็นธรรมชาตินะครับเพิ่นจะบ่เทลานปูนนะครับ ก็จะเป็น พลานหินนะครับ เป็นหินดานพลานหินนะครับหินทรายหินนี่นะครับ จอดรถนะครับสำหรับรถ ถ้ารถคันน้อยแน่กับคันเตี้ยแน่รถเก๋งสิก็จะจะติดคัดแน่นะครับค่อยๆเอา นะครับแต่จะรถปิกอัพเฮาธรรมดา รถกระบะนี่ก็โอเคนะครับหรือรถอ่า ครอบครัวก็โอเคนะครับ มาไง ฮะ ไปเรื่อยๆครับบ่าวรัฐครับ ชมบรรยากาศนะครับช่วงนี้ บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับ ประมาณบ่ายสิบห้านาฬิกานะครับบ่ายสามโมงแลงนะครับ ช่วง ท้องฟ้าโปร่งนะครับ ท้องฟ้าโปร่งท้องฟ้า สุดยอดเลยครับ อากาศดีมากเลย ครับ ตรงจุดนี้นะครับนักท่องเที่ยว สำหรับมื้อนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แต่ใกล้จะเป็นวันหยุดยาวแล้วครับใกล้เป็นวันปีใหม่แล้ว นะครับนักท่องเที่ยวก็เดินทางมา เที่ยวชมกันนะครับ ตะวันออกสุดสุดเขตประเทศไทยนะครับผาแต้มเห็นตะวันขึ้นก่อนใครในสยามนี่นะครับ ครับ จะมีร่มนะครับแต่บ่หนาวนะครับ ร่มเย็นสบายนะครับ แต่ว่ามีร่มแต่บ่แรงเกินไปแต่ว่า กับบ่มีอากาศหนาวอากาศอุ่นดีนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ อ่าหลายๆท่านที่เดินทางมา หรือ ยังบ่เคยเดินทางมานะครับ ก็แนะนำได้นะครับช่วงนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับนักท่องเที่ยวนะครับ ช่วงนี้มีกิจกรรม ใกล้วันปีใหม่นะครับ พอดีบ่าวรัฐเดินทางมา ช่วงใกล้วันปีใหม่พอดีนะครับ จะมีลานกิจกรรมเมืองแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นอ่า ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ของผาแต้มนะครับ ชมพระอาทิตย์ ยามบ่ายๆนะครับ มองไปทางโน้นนะครับไกลๆเวิ้งคุณนะครับจะเป็นเขต ตัวอำเภอโขงเจียมนะครับตรงจุดนู้นนะครับ อืม ตรงจุดนู้นจะมี หมู่บ้านคนนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละเขาเรียกว่าผาแต้ม มาถึงแล้ว ตอนนี้นะครับ บ่าวรัฐก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ เดินมาชมจุด ที่เขาเรียกว่า จุดชม ชมวิวนะครับ หรือจุดที่ชม ดวงอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าเข้ามาช่วงเช้านะครับ มาได้ช่วงเช้านะครับมาชมพระอาทิตย์ขึ้นก็สวยงามนะครับ เพราะว่าอากาศปลอดโปร่งนะครับ จุดนี้นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่าย นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับเยอะแยะเลยนะครับมาหลายนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าหนาว คือตอนกลางวันนี่จะอากาศจะเย็นสบายนะครับถึงจะมีแดดนะครับแต่จะบ่ร้อนเลยนะครับ ถ้าเดิน ฝ่า อ่าแสงแดดได้สบายนะครับ นี่ครับ จะเป็นลานกว้างนะครับตรงจุดนี้นะครับ เป็นลานกว้าง อ่ามันจะเตรียมสถานที่ เป็นลานกิจกรรมนะครับจะมีรถโมบายของอ่า สัญญาณโทรศัพท์นะครับทุกค่ายนะครับมาจอด standby นะครับ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มา อ่าใส่บริการนะครับเพราะว่าคนจะมาเยอะนะครับ ปกติจะไม่ค่อยมีสัญญาณนะครับแต่ว่ามีรถโมบายมากก็โอเคนะครับ สัญญาณจะดีนะครับอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ตรงนี้มันจะถึงจุดแล้วนะครับ นะครับ มาชมตรงนี้บ้าง อาจจะมีลมแน่นะครับ ครับ อ่ามันจะเทียบวันเวลานะครับให้เบิ่งนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบสี่นะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลาหกนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับ ดวงอาทิตย์ตกเวลาห้านาฬิกา สามสิบห้า ศูนย์ห้านี่คือ พี เอ็ม นะครับก็คือ เป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ นะครับ เอ เอ็ม คือเป็นช่วงเช้านะครับ หกโมงยี่สิบสองนะครับ นะครับเป็นเป็นเวลาสากลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดสิบหกองศานะครับสูงสุดยี่สิบแปดองศาครับ เราจะเดินห่างๆนะครับไม่เดินไกลนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นหน้าผาสูงชันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่แหละครับจุดสำคัญจุดไฮไลท์ของผาแต้มนะครับ จุดชมวิวนะครับจุดชมวิวถ่ายรูปนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางมานะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ส่วนภาพเขียนจะเป็น ข้างล่างนะครับจะเป็นหน้าผาเดินลงไปอีกนะครับจะเป็นภาพเขียนนะครับ ตรงจุด นี้นะครับอู้น้ำโขงหลดลงหลายนะครับเห็นนิดเหลือนิดเดียวนะครับ ลองน้ำแคบๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็นภูเขาเถือกเขา ถอดยาวเหยียดนะครับจะเป็นฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับสปป.ลาวนะครับ ฮะเบิ่งให้เต็มอิ่มกับบาวรัดนะครับ ข้างล่างจะเป็นหมู่บ้านนะครับ พี่น้อง ครับมีหมู่หมู่บ้าน โอ้มันจะเห็นเป็นอ่าจุดท่องเที่ยวคือกันนะครับ จะเป็นสวนเป็น บรรยากาศดีนะครับวิวสวยนะข้างล่างก็ได้ ครับ บรรยากาศด้านบนนะครับ จะมีถนนนะครับรถวิ่งทางล่าง ถนนเลียบ แม่น้ำโขงนะครับ ตรงจุดข้างล่างนะครับ จะเป็นหมู่บ้านนะครับ ข้างล่างนะ เดี๋ยวนี้มีสัญญาณโทรศัพท์กันแถวเลยนะครับทาง เนี่ยเห็นนะครับ ถือว่าความเจริญกับเขามาถึงนะครับ วิถีชุมชนนะครับ ตรงจุดนั้น ครับอ่ะ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวรัฐล่องโขงนะครับ ก็จะ จบคลิป ตรงจุดนี้นะครับ ผาแต้มนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ชมตะวันขึ้นก่อนใครในสยามเนี่ยครับ ตรงจุดนี้นะครับ สำหรับบ่าวรัฐนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวรัฐนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ทุกครั้งนะครับ ที่บ่าวรัฐได้ถ่ายทอดนำเสนอลงไปนะครับบ่ว่าจะเป็น วิถีชีวิตในการทำมาหากินนะครับ หรือว่าการท่องเที่ยวนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ จุดต่างๆ เป็นแรงใจให้บ่าวรัฐนะครับ ในการถ่ายทำในการนำเสนอ นะครับ มาให้ พี่น้องได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ่าวรัฐก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ